THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The States Times สวัสดีครับ คุณอยู่กับหยก The States Times ครับ และนี่คือ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้เล่านะครับเรื่องราวของพระแก้วนะครับ 5 องค์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะมาเล่าเรื่องราวของพระแก้วอีก 5 องค์นะครับ รวมทั้งหมดเป็น 10 องค์นะครับ อย่างที่เรียนครับ อย่างที่อุบลราชธานีก็มีพระแก้วนะครับ ที่กรุงเทพเราก็มีพระแก้วองค์สำคัญสำคัญอยู่หลายองค์ด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับเมื่อคราวที่แล้วว่ากรุงเทพมหานครนั้น ถ้าชื่อเต็มเนี่ยนะครับ จะ ระบุไว้ชัดเจนว่าเรานั้นนะครับเป็นอมรรัตนโกสินทร์ หรือเมืองที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต และอีกคำหนึ่งที่สำคัญก็คือคำว่าภพนพรัตน์ ก็จะหมายถึงพื้นดินที่ฝังอัญมณีเอาไว้นะครับ อัญมณีทั้ง9นะครับ ทีนี้ เราเนี่ยมากกว่า 9 แล้ว เราจะเข้าไปสู่ 10 องค์ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ครบนะครับ อัญมณีทั้ง 9 อาจจะไม่ได้ครบนะครับ แต่ว่าจะเล่าเรื่องราวของพระแก้วที่มีพระวรกายเป็นสีต่างๆนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วมีสีเขียวนะครับ เริ่มจากพระแก้วดอนเต้านะครับ พระนาคสวัสดิ์เรือนแก้ว พระพุทธมณีรัตนปฏิมากรนะครับ พระพุทธรัตนากรนวุติวัสสานุสรณ์มงคล แล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วยพระแก้วที่มีพระวรกายเป็นแก้วนะครับ หรือแก้วใสเนี่ยนะครับ ก็คือพระเสตังคมณีนะครับ ครั้งนี้ครับ ผมจะเริ่มต้นด้วย นะฮะพระแก้วผลึกครับ นะครับ พระพุทธบุษยรัตนจักรพรรดิพิมลมณีใหม่ นะครับ พระแก้วผลึก องค์พระนั้นประดิษฐานอยู่ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับ เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนาครับ ปางสมาธิ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นในยุคไหนใครเป็นคนสร้าง มีแต่เพียงเรื่องเล่าครับ มีเรื่องเล่านะครับ ว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ามีผู้นำเนี่ยนะครับ ไปซ่อนไว้ในถ้ำ นะครับ มีผู้นำไปซ่อนไว้ในถ้ำนะครับ ณ เขา วัดส้มปล่อย นะครับ วัดส้มปล่อยนครจำปาสัก นะครับ ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ต่อมา ในสมัยอยุธยานะครับ ตอนปลายนั้นมีพรานสองคนไปพบ แล้วก็เชื่อว่าเป็นเทวรูปเนี่ยที่จะให้คุณวิเศษ ก็เลยอัญเชิญองค์พระนั้นมาเก็บรักษาไว้ที่บ้าน แต่ ระหว่างที่อัญเชิญองค์พระมานั้นเนี่ยนะครับ กระทบนะฮะ พระกันข้างหนึ่งนะครับพระกันข้างหนึ่งทางด้านขวานะครับไปกระทบคันหน้าไม้ของพรานเนี่ยแล้วเกิดอาการบิ่น นะครับก็เลยทำให้พระองค์ท่านนั้นมีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความงามของพระองค์ท่านนั้นยังอยู่ครบนะครับ ในสมัยของเจ้าชัยกุมาร ครองนครจำปาสัก ซึ่งขณะนั้นนครจำปาสักนั้นเป็นเมืองประเทศราชนะครับของสยามนะครับได้ทราบนะครับข่าวเรื่องของสองพรานเนี่ยมีพระพุทธรูปแก้วผลึกใสนะครับ พุทธลักษณะงดงามเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะจึงได้ ไปนำมารักษาไว้ นะฮะในนครจำปาสัก จากอยู่บ้านป่าก็เอาเข้ามาในเวียงวัง นะครับ จนมาถึงสมัยของ เจ้าพระวิชัยราชคติยวงศานะครับเจ้านครจำปาสักองค์ใหม่นะฮะ ได้ย้ายนครจำปาสักนะครับมาตั้งอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับก็นำอัญเชิญพระแก้วขาวพระแก้วผลึกเนี่ยนะครับมาด้วยนะครับ <coughs> จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2354 พระองค์ถึงแก่พิลาไลย นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะครับ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ข้าหลวงเนี่ยไปปรงพระศพ นะครับ แทนพระองค์นะครับก็คือ เจ้าพระวิชัยราชขัติยวงศานั้นถึงแก่พิลาไลยก็ส่งข้าหลวงไป พอข้าหลวงนั้นได้ไปเห็นพระแก้วผลึก ก็เห็นว่าเป็นพระพุทธรูป ที่มี ความงดงามนะครับไม่เคยพบเห็นที่ใดมาก่อน จึงมีใบบอกความเนี่ยนะครับนำความเนี่ยมากราบบังคมทูลนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยว่า น่าจะนำพระแก้วผลึกนั้นมารักษาไว้ณเมืองหลวงนะครับที่กรุงรัตนโกสินทร์น่าจะเหมาะสมกว่า ก็เลยนำเอาพระแก้วผลึกนั้นมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับถวายนะครับอัญเชิญมากรุงเทพนะครับโดยที่มีงานสมโภชนะครับมาตลอดทางเลยนะครับก็คือ เดินทางผ่านทางไหนก็มีการสมโภชมาตลอดนะครับเมื่อมาถึงกรุงเทพครับมาถึงโอ้โหมาถึงรัตนโกสินทร์แล้วกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะครับถึงกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยนะฮะ รัชกาลที่2นั้นพระองค์ท่านก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ประชุมช่างจัดหาเนื้อแก้วผลึกที่เหมือนกับองค์พระนะครับแล้วก็เจียระไน ติดปลายพระกันขวาที่แตกชำรุดให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็ขัดชำระองค์พระให้เป็น ให้งามเสมอกันนะครับได้รับสั่ง ให้ทำเครื่องทรงนะครับอย่างงดงามเลยทีเดียวแล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณหอพระสุราลัยพิมานนะครับแล้วก็ทรงสักการะบูชาวันละ2เวลาเช้าค่ำ ไม่ได้ขาดเลยทุกวัน นะครับ ว่ากันว่านะครับ พระพุทธรูปองค์นี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับอย่างที่เมื่อตอนที่แล้วพูดถึง พระแก้วที่เป็นพระแก้วประจำของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่พระองค์นั้นได้รับพระแก้วนะครับในปีที่3องค์นี้แหละครับแล้วก็องค์นี้เช่นเดียวกันครับพระแก้วผลึกนั้น รัชกาลที่2นั้นก็ได้ในปีที่3ที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เหมือนกัน นะครับตรงนี้ก็เลยมีความสำคัญสำหรับพระแก้วองค์นี้นะครับมารัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นั้น พระองค์นั้น ศรัทธาใน พระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับ พระองค์ก็ทรง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ทำการพิธีต่างๆนะครับหลังจากที่พระองค์นั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนั้นให้สร้างพระเบญจาตั้งบุษบกนะครับเพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกตเป็นการถาวรนะครับ แล้วเสร็จ พระองค์ ก็เวลามีจัดงานต่างๆนะครับ พระองค์ก็จะอัญเชิญพระแก้วผลึก มาตั้งเป็นประธานในพิธีแทนพระแก้วมรกต ตลอดรัชสมัยของพระองค์ นะครับจนมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับในปีพ.ศ. 2404 นะครับพระองค์ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างนั้นทำเครื่องประดับองค์พระแล้วก็ฐานพระพุทธรูปใหม่นะครับพร้อมทั้งฉัตรนะครับกลางซ้ายและขวาแล้วก็ฉลองสมโภชในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับแล้วก็ถวายนามพระแก้วผลึกนะครับอย่างเต็มรูปแบบก็คือ พระพุทธบุษยรัตน จักรพรรดิพิมลมณีใหม่ที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับก็ เนี่ยคือเรื่องราวนะครับเป็นพระที่มีประวัติค่อนข้างจะยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับ เอาละองค์ต่อไปครับองค์ต่อไปนั้นนะครับเราสามารถไปชมได้ง่ายครับเพราะว่าอยู่ที่อาคารประภาสพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับก็คือพระแก้วน้ำค้างครับ องค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับสลักจากแก้วหินเขี้ยวหนุมานนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าแก้วขาวน้ำบุตรก็คือเหมือนกับพระแก้วบุษยรัตน์นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับลักษณะนะครับจะใส ไม่มีมลทินนะครับบางตำราก็เรียกพระองค์ท่านว่าพระแก้วขาวบุตรน้ำค้างนะครับ คำว่าแก้วก็คือหินกึ่งมีค่าหรืออัญมณีนะครับไม่ใช่แก้วที่เกิดขึ้นจากการหลอมทรายหรือซิลิก้าที่เราเห็นนะครับเป็นแก้วที่เขาเรียกว่า เป็นแก้วทั้งก้อน เป็นกึ่งอัญมณีซึ่งหายากมากนะครับ ไม่ใช่แก้วประสานที่หลายๆคนจะเข้าใจว่าจะสามารถเอามาทำได้นะครับสามารถสร้างให้เป็นองค์พระแบบนั้นได้นะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับ ส่วนบนขององค์พระองค์นี้นะครับ ช่วงตั้งแต่พระเกศานะครับขึ้นไปเนี่ยทำจากทองคำแล้วก็ครอบพระเศียรไว้นะครับฐานทองคำนั้นลงยาราชาวดีนะครับ เชื่อกันว่า แก้วน้ำค้างเนี่ยนะครับจะนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข นำพาความเจริญรุ่งเรืองนั้นมาสู่ผู้ครอบครองนะครับแล้วก็มีคุณวิเศษนะครับในการป้องกันเพศภัยต่างๆด้วยนะครับเอาล่ะองค์ต่อมาครับองค์ที่8นะครับ พระพุทธบุษยรัตน์น้อยนะครับ บุษยรัตน์หรือแก้วน้ำบุตรเห็นไหมฮะไล่ลงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับมีจาก องค์ที่เป็นพระแก้วประจำของรัชกาลที่2นะครับ แล้วก็มาองค์เมื่อสักครู่นี้พระแก้วน้ำค้างที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ นะครับองค์นี้เป็น แก้วผลึกใสเช่นเดียวกันครับพระพุทธบุษยรัตน์น้อย ประดิษฐานอยู่ที่หอพระสุราลัยพิมานนะครับองค์นี้เป็นพระพุทธรูปแก้วผลึกใสศิลปะแบบล้านนานะครับสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 นะครับโดยที่องค์นี้เนี่ย มีในเพิ่มนะครับไพร่หลวงรักษาพระองค์นะครับได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ครับ นะครับเมื่อพ.ศ. 2423 นะครับ โดยเขานำองค์พระมาจากพระนครศรีอยุธยานะครับ นะฮะซึ่งไม่ไกลนะฮะ ซึ่งพระพุทธเจ้าหลวงนั้นทรงมี พระราชดำรัสนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระแก้วองค์นี้ว่า มีเนื้อแก้วบริสุทธิ์ดี ลักษณะและส่วนสัดส่วนงามกว่าพระแก้วขนาดเดียวกันบรรดามี ภาษาก็จะสวยๆนิดนึงนะครับซึ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ากระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นภูทะเรศธำรงศักดิ์นะครับกับพระรจนารังสรรค์นั้น แก้พระพักตร์เพิ่มเติมให้งามขึ้นนะครับแล้วก็ทำฉัตรกับฐาน ก่อนที่จะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาประดิษฐานที่พระแท่นมณฑลในพระราชพิธีตรุษในเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็มีพระนิพนธ์นะครับที่กล่าวถึงพระแก้ว องค์นี้ไว้ ว่าอย่างนี้ครับ ในการพระราชพิธีใหญ่ๆ จึงโปรดให้อัญเชิญพระพุทธบุษยรัตน์ออกมา ตั้งเป็นประธานในพระราชพิธีแทนพระแก้วมรกต ส่วนพระสำหรับแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้พระนาคสวาทเรือนแก้วซึ่งได้มาแต่เมืองเวียงจันทร์ ครั้นในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ใช้พระแก้วเชียงแสนเป็นพระของเดิม ส่วนพระในแผ่นดินปัจจุบันนี้ใช้พระพุทธบุษยรัตน์น้อย นะครับ ก็เป็น พระพุทธ บุษยรัตน์น้อยก็เป็นพระ ประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นั่นเอง นะครับ ประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะครับเดินทางมาถึงองค์ที่9ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ องค์นี้นะครับอยู่ที่กำแพงเพชรครับ ไกลออกไปนิดนึงนะครับ คนที่กำแพงเพชรรู้จักกันดีครับก็คือ พระพุทธสุวรรณโกสัยไมยมณีหรือว่า พระแก้วไหมทองครับ อยู่ที่วัดทุ่งสนุ่นรัตนารามกำแพงเพชรครับ เป็นพระปางสมาธิ แกะสลักจากหินไหมทองจากพม่านะครับ โดยที่หินไหมทองเนี่ยนะครับพบในปีพ.ศ. 2556 นี่เองนะครับ เป็นพระที่แกะสลักจากหินไหม องค์เดียวของไทยที่มีเส้นทองเนี่ยเดินทั่วองค์แบบชัดๆเลย นะครับแล้วก็ สร้างเครื่องประดับนะครับเครื่องทรงเนี่ยนะครับตามแบบพระเสตังคมณีวัดเชียงมั่นจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเป็นศิลปะล้านนาผสมรัตนโกสินทร์นะครับเวลาที่เราส่องไฟไปกระทบองค์พระเนี่ยนะครับจะเห็นเส้นไหมทองนะครับเดินละเอียดเต็มองค์เลยครับแตกต่างจากองค์ ไหมทองอื่นๆที่เขาว่ากันว่าเป็นพระไหมทองอันเนี้ยสวยงามมากๆนะครับแล้วตามปกติเนี่ยนะครับทางวัดนั้นจะไม่ได้เปิดให้เข้าสักการะหรือเข้าชมนะครับ จะอัญเชิญมาเฉพาะเทศกาลสำคัญนะครับอย่างเช่นวันสงกรานต์เป็นต้นนะครับก็ ลองไปดูนะครับวันสงกรานต์อาจจะได้สักการะนะครับพระพุทธสุวรรณโกสัยไมยมณีนะครับหรือพระแก้วไหมทองจังหวัดกำแพงเพชรครับ เดินทางมาถึงองค์ที่10ครับองค์นี้อยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็อยู่ในวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่สร้างได้อย่างงดงาม มีสัดส่วนที่ลงตัวสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3วัดนี้นะครับก็คือวัดเทพธิดารามกรุงเทพมหานครเรานี่เองนะครับ พระแก้วหรือพระศิลาที่อยู่ในวัดนี้นะครับก็คือพระพุทธเทววิลาสหรือ หลวงพ่อขาวครับนะฮะ เป็น พระพุทธรูปที่เข้าไปแล้วคุณจะได้สัมผัสถึงความเย็น นะครับและก็ความงามนะครับ อ่ะมาที่วัดก่อน วัดเทพธิดารามนั้นนะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดนี้ขึ้นนะครับในพ.ศ. 2379 คำว่าเทพธิดา หมายถึง กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนะครับหรือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิลาสนะครับพระราชธิดาองค์ใหญ่ของพระองค์ท่านนะครับ พระพุทธเทววิลาสนะครับก็ มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับชื่อของพระองค์ท่านก็คือพระองค์เจ้าวิลาสนั่นเองนะครับ ก็ มีความงามวัดนี้นอกจาก หลวงพ่อขาวแล้วก็จะมี ประติมากรของพระภิกษุณีด้วยนะครับก็ไปกันได้วัดนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความงามนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องเป็นวัดที่เย็นนะครับแหมเป็นวัดที่สวยงามเอาไปกันเถอะนะ เอากลับมาที่หลวงพ่อขาวก่อน หลวงพ่อขาวหรือว่าพระพุทธเทววิลาสเนี่ยนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับขัดสมาธิเพชร เป็นศิลปะเชียงแสนสุโขทัย จำหลักจากศิลานะฮะสีขาวนะครับบริสุทธิ์ นะครับประดิษฐานอยู่บนเวชยันต์บุษบกไม้จำหลักลายปิดทองนะครับประดับกระจกเกลียบนะกระจกแบบโบราณนะครับอัญเชิญ ออกมานะครับจาก พระบรมราชวังนะครับ ไม่ปรากฏ การสร้างหรือที่มา มีความเชื่ออย่างเดียวว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีรุ่นราวคราวเดียวกับพระแก้วมรกตนะครับ เดิมเนี่ยนะครับเรียกกันแต่ว่าหลวงพ่อขาวหลวงพ่อขาววัดเทพธิดารามนะครับจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2518 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับรัชกาลที่ 9 ของเรานั้น พระองค์นั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินนะครับ ก็เลยได้ทรง เฉลิมพระนามของหลวงพ่อขาวว่า พระพุทธเทววิลาสนะครับตามพระนามของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิลาส กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนะครับตามหนังสือราชเลขาธิการที่ รอเรือลอลิง 0002/2522 ครับ บทเรื่องราวนี้นะครับครบทั้ง10องค์นะครับอาจจะดูยาวนะครับโอ้โห2ตอนต้องหลายสิบนาทีนะครับแต่นี่คือเรื่องราวอันเป็นมงคล นะครับพระแก้วคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับเป็นมงคลจริงๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนนั้น ได้มีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะครับไปสักการะพระแก้วอย่างที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับ เอาล่ะวันนี้ขออนุญาตนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยหยก THE STATES TIMES